ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพแห่งสังคมเพื่อนฝูง มีดาวที่เกี่ยวกับอะไรเก่าๆมาเล็ง ดาวความรักย้ายสามภพเรือน ต้นเดือนเดินดี กลางเดือนเข้าภพมรณะ ปลายเดือนกลับมาดี ดาวราหูทับลัคนา ดาวแห่งความสุขความเจริญ ย้ายเข้าพบความรักเกิดใหม่ พบความรักสดใส คนโสดสนิท คนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิต มีโอกาสเปิดเผยความในใจ ทำให้รู้สึกดี พอได้เปิดใจคุย อุปสรรคก็หมดไป สานรักกันได้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คุณหันหลังให้ เขาเสียดายที่เสียคุณไป จึงได้เปิดใจคุยเคลียร์ รักชัดเจนขึ้น แต่ยังคบแบบเงียบๆไปก่อน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหาแล้วไม่ยอมพูดกัน มัวแต่อึมครึม จนอึดอัดทนไม่ไหว เผยความจริงในใจ ก็เคลียร์ปัญหากันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนตุลาคม ปี 2567 โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียดกันได้ ไลน์ ID แปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ เกดไม่มียานหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นการทำนายตามหลักสถิติค่ะ ช่องของ Lukgade Payakorn มีคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศีเกิด ดวงการงานการเงินล้วนๆ ประจำลัคนาราศี และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนาราศี สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กสามารถเข้าไปหาดูได้ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมีนลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามีน ดาวประจำตัวคือดาวพระพฤหัส ยังคงสถิตอยู่ที่ภพเรือนสหัชชะ ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูง ชีวิตค่อนข้างจะคึกคัก มีสังคมเพื่อนฝูงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงใหม่ๆ หรือเพื่อนฝูงเก่าๆ ก็มีโอกาสที่จะได้มีงานรียูเนียน งานสังสรรค์ต่างๆ ที่ได้พบเจอกับทั้งคนใหม่ๆ และเก่าๆในชีวิตมากมาย ทางด้านดาวความรักในช่วง 1 ถึง 6 ตุลาคม สถิตเข้มแข็งเป็นเกษตร อยู่ในภพเรือนความรัก เป็นภพเรือนที่ดีมาก โดดเด่นมาก ทำให้คุณมีเสน่ห์มาก แต่พอย้ายดันย้ายเข้าภพมรณะ มรณะเนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าไม่มีจบตายเจ็บป่วยนะ แต่ว่าพอย้ายเข้าภพเรือนนี้เนี่ยมันดันมีดาวอะไรที่เกี่ยวกับมรณะมาสัมพันธ์กับดวงชะตาของคุณ นั่นก็คือดาวพระเกตดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้ามาเล็งดาวประจำตัวของคุณ ดังนั้นเนี่ยไอ้คำว่ามรณะเนี่ยก็แปลว่าอะไรเก่าๆได้ด้วย ดาวพระเกตก็แปลว่าอะไรเก่าๆเหมือนกัน กับการที่ความรักจะจบจะตายจะไม่มีเนี่ยบางทีมันมีแต่จะไปโดดเด่นกับอะไรเก่าๆส่วนปลายเดือนดาวความรักย้ายอีกทีนี้ย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งความสุขความเจริญ แล้วยังเล็งไปที่ดาวประจำตัวของคุณด้วย ดังนั้นความรักของคุณในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นกับอะไรเก่าๆ คนเก่าๆ หรือคนที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิต ถ้าเกิดว่าเป็นคนคุยก็เป็นคนคุยเดิมของคุณนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่แล้วก็จะต้องเป็นคู่ของคุณนั่นแหละ ที่ก็จะยังอยู่ไม่ไปไหน ถึงแม้ว่าดาวความรักจะย้ายเข้าสู่ภพมรณะ ซึ่งแปลว่าจากไปก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ ก็ยังวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆ หรือแม้แต่คนโสดสนิทก็ยังมีความรักมาวนเวียน แต่จะเป็นคนเก่าๆในชีวิตจะไม่ใช่คนใหม่ๆ ถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสเจอคนใหม่ๆมากหน้าหลายตาก็ตาม แต่เดือนนี้เน้นว่าจะเป็นคนเก่าๆค่ะ สำหรับในภพเรือนความรักเกิดใหม่ความรักสดใสก็จะมีดาวแห่งความสุขความเจริญเข้ามากุมด้วย ดังนั้นเนี่ยพอมีดาวความสุขเข้ามาในภพเรือนของความรักเกิดใหม่ คนโสดสนิทก็มีโอกาสเยอะ แต่ทีนี้คุณมีดาวพระราหูทับลัคนานะคะ ดาวพระราหูเนี่ยก็เป็นดาวแห่งความจุกจิกรำคาญใจเป็นดาวแห่งความอึมครึม ดังนั้นบางทีเนี่ยความรักมันก่อเกิดได้ แต่มันมีการที่เก็บอะไรเอาไว้ในใจไม่เปิดเผยความในใจ อาจจะเกิดสิ่งนั้นก่อนไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองที่ไม่อยากจะเปิดเผยใจ หรืออาจจะเป็นคนรักคนคุยหรือคนที่เข้ามาอาจจะไม่อยากเปิดเผยใจทำให้มันมีความอึนๆอยู่ช่วงหนึ่ง ทีนี้สถานการณ์ที่ดำเนินไปเนี่ยสำหรับคนโสดสนิทเนี่ยมีโอกาสที่จะพบเจอกับความรักซึ่งเป็นคนเก่าๆเนี่ยมาตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน หรือบางทีอาจจะเลยมาถึงสัปดาห์ที่2ของเดือน แต่ก็มีโอกาส ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นรักเก่านะคะ แต่อาจจะเป็นรักเก่าก็ได้ แต่อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนที่เราเคยรู้จักมาก่อนนี่แหละที่มันมีโอกาสได้กลับมาใหม่ คุณอาจจะไปงานรียูเนียนกับเพื่อนในสมัยมัธยมอันนี้สมมุตินะแล้วก็เคยเป็นเพื่อนกันมาไม่เคยมีความรู้สึกที่เราจะแบบนึกรักนึกชอบอะไรเขาเลยเนี่ยในลักษณะที่มากเกินเพื่อนเนี่ยนะคะแต่ว่าพอได้กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งนี้เนี่ยมันมีอะไรมากระตุ้นที่ทำให้ก่อเกิดความรู้สึกดีๆแล้วไม่แน่คนเก่าๆที่มาเจอคุณในครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะเคยแอบชอบคุณมาก่อน คุณอาจจะไม่ได้รู้นะหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณแอบชอบเขามาก่อน แต่ว่าลืมไปแล้วผ่านพ้นไปแล้วลืมไปตั้งนานแล้วกลับมาใหม่แล้วมันมากระตุ้นความชอบ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบหรือจริงๆแอบชอบด้วยกันทั้งคู่แต่ไม่เคยคบหากัน หรืออาจจะเป็นคนเก่าเลยก็ได้คนรักเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่ากลับมา ได้มาเจอได้มาคุยกันแต่ในเบื้องต้นมันจะมีความอมพนำมีความหยั่งเชิงกันอยู่ว่าเอ๊ะอีกคนอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาคิดอย่างไรเขาคิดอยากจะสานสัมพันธ์ไหมหรือว่าก็แค่กลับมาเป็นเพื่อนกันนะแต่ว่าพอได้เปิดเผยความในใจซึ่งมันก็อาจจะมีจังหวะโอกาสได้เปิดเผยความในใจอยู่เหมือนกันซึ่งก็แล้วแต่เลยแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนบางคนก็อาจจะได้เปิดเผยเร็วหน่อยนะคะในช่วงจังหวะที่ดาวความรักมันอยู่ในภพเรือนมรณะนั่นแหละมันแปลว่าการเดินทางและดาวประจำตัวของคุณเนี่ยมันมีดาวแห่งการเดินทางมาสัมพันธ์นะคะดังนั้นอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกันแล้วก็เลยได้เปิดใจเผยใจกันตอนนั้นก็รู้สึกดีทำให้ความรักมันไปต่อกันได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเรื่องของการเดินทางอะไรเลยบางทีสำหรับชาวมีนบางคนอาจจะต้องรอไปจนถึงช่วงปลายเดือนให้ดาวความรักย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนที่ดีเล็งไปที่ดาวประจำตัวมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมตรงนั้นก็มีโอกาสอีกว่าอาจจะได้ไปทำงานบุญงานกุศลอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วก็เลยได้เปิดเผยใจกันพอเผยใจเราก็จะมีความรู้สึกว่าใจตรงกันทีเนี้ยมันก็สานสัมพันธ์รักกันได้ดีอุปสรรคคือเรื่องของการที่ไม่เปิดเผยใจนะมัวแต่คิดว่าเอ๊ะอีกฝ่ายจะคิดอย่างไรนะคะมัวแต่คาดเดาไปเองนะอีกฝ่ายอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราหรอกอาจจะไม่ได้อยากสานสัมพันธ์หรอกเนี่ยคาดเดาไปเองนะคะแต่พอเผยใจนะมีโอกาสเลยทีเดียวที่คนโสดสนิทสำหรับชาวมีนจะได้มีแฟนในช่วงเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนที่มีคนรักคนคุยมีโอกาสว่าจะเจอกับสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรที่หันหลังให้แก่กันหรือมีปัญหาแล้วไม่ยอมพูดกันมีเรื่องของความอื่นๆมึนๆตึงๆแต่ก็ยังวนเวียนกันอยู่ไม่ไปไหนตามลักษณะดวงดาวที่บอกไปนะคะว่ายังไงซะมันก็ยังต้องวนๆกันอยู่นี่แหละไม่ได้มีคนใหม่อะไรเข้ามาหรอกแต่ว่าไอ้คนเดิมเนี่ยมันไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่แต่มันก็จะมีโอกาสนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคนรักคนคุยเนี่ยเผลอๆบางทีโอกาสจะมาในช่วงปลายๆเดือนที่ดาวความรักย้ายเข้ามาอยู่ในจุดที่ดีแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่มีความอื่นๆมึนๆตึงๆกันเนี่ยมันก็ดูว่ามันก็ยังแอบส่องแอบมองแอบห่วงใยกันอยู่ทีนี้พอได้มีโอกาสคุยเปิดใจเนี่ยบางทีก็จะได้รู้ว่าเราอาจจะคิดไปเองหรือเขาอาจจะคิดไปเองคิดแทนอีกฝ่ายนึงว่าไม่ได้อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยากจะปรับจูนตัวเองอะไรหรอกเพื่อกันและกันเนี่ยคิดแทนแต่พอได้เปิดใจคุยเคลียร์กันเนี่ยจริงๆแล้วแต่ละฝ่ายก็อยากที่จะปรับจูนเข้าหากันด้วยกันทั้งคู่ก็ดูเหมือนกับว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันทั้งคู่ตรงนี้ในสถานการณ์มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพเรือนที่ดีดาวความรักก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีแล้วในช่วงปลายเดือนมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเล็งไปที่ดาวประจำตัวคุณหรือว่ากลุ่มกับดาวความรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือบุญเก่าบุญเก่าหนุนนำทำให้อะไรก็ตามที่เคยแข็งขืนอะไรก็ตามที่เป็นนิสัยไม่ดีเนี่ยบุญเก่าจะมาช่วยกระตุ้นให้มีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนั้นอยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตรงนั้นเพื่อกันและกันเพื่อให้เข้ากันได้มากขึ้นดังนั้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ดูว่ามันจะพัฒนาไปอีกขั้นสำหรับคนที่เป็นคนรักกันแล้วชัดเจนแล้วเนี่ยมันก็พัฒนาในรูปแบบของการที่มันคบหากันได้ smooth มากขึ้นส่วนคนที่เป็นคนคุยแต่ไร้สถานะมีโอกาสที่จะชัดเจนกันขึ้นแต่เป็นแนวชัดเจนในใจ ก็คือเรามีความมั่นคงต่อกันมากขึ้นแต่อาจจะยังไม่บอกใครนะอาจจะยังต้องเงียบๆไปก่อนเพราะการที่คุณมีดาวพระราหูทับลัคนาคุณอยู่ราหูเนี่ยแปลว่าปิดบังซ่อนเร้นดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไปเปิดเผยมากเนี่ยบางทีมันจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่3เข้ามายุ่งวุ่นวายแทรกแซงมากเกินไปดังนั้นปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ก่อนแต่อย่างน้อยเราทั้งคู่รู้กันในใจว่าเราชัดเจนขึ้นมั่นคงขึ้นนะแต่ว่าอย่าเพิ่งบอกใครหรืออาจจะบอกก็ได้แต่บอกเฉพาะคนสนิทที่เราไว้ใจว่าเขาจะไม่ได้มายุ่งวุ่นวายกับชีวิตรักของเราอันนี้ก็ถือว่าบอกได้ค่ะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ตั้งต้นของคุณเป็นไพ่ของคนที่ยังยึดติดอยู่กับความหลังครั้งเก่านะดังนั้นคนเก่าๆในชีวิตคุณยังคิดถึงอยู่หรือเมื่อก่อนอาจจะไม่เคยคิดถึงแต่เดือนนี้เนี่ยด้วยเหตุการณ์ในชีวิตมันมีดาวที่เกี่ยวกับอะไรเก่าๆนะมาสัมพันธ์แถมดาวอะไรเก่าๆก็เป็นเกษตรด้วยเนี่ยดังนั้นอะไรเก่าๆเนี่ยมันจะนึกย้อนวนกลับมาบางทีไถโซเชียลแล้วก็ไปเห็นรูปเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกนึกถึงคนคนนั้นคนเก่าๆเนี่ยมันมีอะไรมากระตุ้นเตือนหรือมันอาจจะมีเหตุการณ์เช่นอาจจะมีงาน reunion กับเพื่อนเก่าๆที่เราจะได้กลับมาเจอกันใหม่ไอ้ความรู้สึกเก่าๆจะวนกลับมาทีนี้ไอ้หนึ่งในความรู้สึกเก่าๆนั้นเนี่ยที่วนกลับมาเนี่ยก็ดันมาใจตรงกันกับเราด้วยเขาก็นึกถึงเราอยู่เหมือนกันเพราะว่าได้ไพ่6ถ้วยในตำแหน่งของความรักหรือคนที่จะมาเป็นความรักก็แปลว่ามันจะมีความใจตรงกันแต่ในเบื้องต้นเนี่ยด้วยความที่ไพ่ของคุณก็อนพนำนะไพ่ของเขาก็ไม่ได้ใช่ไพ่ของคนที่จะพุ่งทะยานในเรื่องของความรักอะไรเท่าไหร่นะแต่เป็นไพ่ของความรู้สึกดีแต่มันไม่พุ่งอะค่ะมันเป็นไพ่ธาตุน้ำนะไพ่ถ้วยนะมันต้องมีอะไรมากระตุ้นทีนี้ไพ่ในความสัมพันธ์เนี่ยมีและธาตุไฟนะไพ่ไม้เท้าไม้เท้าคือธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยจะมากระตุ้นให้น้ำมันขับเคลื่อนถ้าน้ำไปทั้งหมดเลยมีแต่ไพ่ถ้วยไปทั้งหมดเลยเนี่ยการขับเคลื่อนมันค่อนข้างจะยากน้ำมันจะเอื่อยๆหน่อยมันต้องมีธาตุอื่นมาผสมด้วยโดยเฉพาะธาตุไฟหรือธาตุลมจะดีแต่ถ้าเกิดว่าเจอธาตุดินก็จะยังเอื่อยอยู่นะคะทีนี้มีไพ่ธาตุไฟเข้ามาอยู่ในตำแหน่งความสัมพันธ์แล้วก็เป็นไพ่ของการริเริ่มใหม่เป็นไพ่ของ passion ดีๆและเป็นไพ่ของการมีกิจกรรมหรือว่ามี activity อะไรบางอย่างหรือการงานอะไรบางอย่างให้ได้ทำร่วมกันตรงนี้ก็เป็นยิ่งเป็นโอกาสที่กระตุ้นที่ทำให้คุณทั้งคู่ที่รู้สึกดีต่อกันอยู่และแอบมองๆเล็งๆกันอยู่แต่ยังอมพนำกันอยู่ไม่กล้าเปิดเผยความในใจเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้หาทางที่จะเปิดเผยความในใจกันไม่ว่าจะเป็นคุณเริ่มก่อนหรือเขาเริ่มก่อนแล้วเมื่อเปิดเผยความในใจว่าเรารู้สึกดีนะเราอยากที่จะคบหาดูใจให้มันพิเศษกว่าแค่เป็นเพื่อนหรือถ้าเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าเขาก็รู้สึกดีนะอยากจะกลับมาคบกันใหม่อยากจะขอโอกาสใหม่มีโอกาสแบบนั้นเหมือนกันแล้วพอได้เปิดเผยความในใจก็ดูเหมือนว่าอุปสรรคมันหมดไปเพราะใจมันตรงกันอยู่แล้วมันอยากก่อเกิดการริเริ่มใหม่อยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่มีใครกล้าพูดก่อนแต่มันจะมีสถานการณ์ที่ทำให้ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เริ่มก่อนได้สุดท้ายก็ไปจบด้วยไพ่ของความรู้สึกดีๆก่อเกิดความหวังใหม่ๆมีประกายในหัวใจแต่ทุกอย่างเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองถึงแม้ว่าจะเป็นคนเก่าๆถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนเก่าหรือเคยรู้จักกันมาในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยคือรู้จักกันมาแล้วแต่ว่าพอมาคบหากันในรูปแบบของการที่จะดำเนินไปสู่การเป็นคนรักเนี่ยมันก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ หรือถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนเก่าที่เคยเรียนรู้กันมาแล้วในรูปแบบของความรักแต่ไอความรักเดิมๆเก่าๆนั้นมันไม่ work ไงมันถึงได้เลิกรากันไปก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ในแบบใหม่ในปัจจุบันที่เป็นกันดังนั้นไพ่เริ่มต้นมันก็เลยเป็นไพ่เด็กเป็นไพ่เล็กไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยเป็นไพ่ของการที่เดินหันหลังให้ทั้งที่ใจยังรักอยู่นั่นแปลว่าคุณมีความรู้สึกอึมครึมกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์และไม่ค่อยโอเคกับการที่ไม่ได้สถานะนะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะตัดใจแล้วเพราะว่ามันมีคำว่ามรณะเนี่ยมาสัมพันธ์กับดวงชะตามรณะที่แปลว่าอะไรเก่าๆและแปลว่าตัดแปลว่าจบได้ด้วยดังนั้นเนี่ยการที่ดาวมรณะเป็นเกษตรในช่วงเดือนนี้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณรู้สึกว่าอยากจะตัดเขาออกไปแล้วนะแต่ว่าตัดทั้งที่ใจยังรักอยู่เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์เหมือนกันจะมีบางช่วงบางตอนบางเวลาที่อาจจะห่างหายกันไปมีการบล็อกกันไปมีการไม่ได้คุยกันซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งคุณที่เดินหันหลังให้แต่พอถึงจุดนั้นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกเสียดายที่คุณหันหลังให้เสียดายที่คุณจากไปเขาได้ไพ่ของการกลับมาและได้ไพ่ของการที่มีความรู้สึกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านสุขกับคุณมาเยอะดังนั้นเขายังไม่ได้พร้อมที่จะเสียคุณไปยังอยากที่จะมีคุณเอาไว้อยู่จึงมีโอกาสทีเดียวที่เขาจะกลับมาสม่ำเสมอกลับมาง้องอนกลับมาขอคืนดีไพ่ความสัมพันธ์ได้ไพ่ที่ดีได้ไพ่ของการมีความสม่ำเสมอมีความพยายามที่จะสานสัมพันธ์กันดังนั้นเนี่ยพอเขากลับมาง้อคุณก็ยังให้โอกาสค่ะไม่ถึงขั้นแบบเดินจากไปเลยแบบเด็ดขาดหรอกมันก็เด็ดขาดไม่ได้เพราะไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นไพ่ของคนที่เดินหันหลังให้แต่ก็ยังรักอยู่แล้วในขณะที่ดาวความรักของคุณก็ยังอยู่ในจุดที่มันมีอะไรเก่าๆมาวนเวียนดังนั้นคุณก็ยังตัดอะไรกับคนที่เคยคุยกันมาเนี่ยตัดไม่ได้หรอกพอตัดไม่ได้แล้วเขากลับมาทำดีขึ้นมันดูเหมือนมันจะชัดเจนขึ้นคุณก็ยิ่งรู้สึกว่าอยากจะเปิดโอกาสให้เขาเข้าไปใหญ่เลยสถานการณ์ดูว่าดีขึ้นอุปสรรคดูเหมือนว่าจะหมดไปนะคะคุณสามารถถามเขาได้เลยว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่ให้สถานะมันมีปัญหาอะไรเปิดเผยความในใจกันได้เลยแล้วคุณก็สามารถบอกเขาได้เลยว่าคุณก็ไม่อยากจะเอาแล้วเหมือนกันกับความสัมพันธ์แบบไร้สถานะบอกความจริงในใจกันไปเขาจะรับรู้แล้วเขาจะต้องไปตัดสินใจว่าไม่ว่าเขาจะห่วงความโสดหรือด้วยอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตก็ตามที่ทำให้เขาไม่ให้สถานะคุณสักทีเขาต้องปล่อยวางละทิ้งตรงนั้นแล้วมาให้สถานะคุณก่อนเพราะเขาไม่อยากจะเสียคุณไปมีโอกาสทีเดียวที่เขาจะให้สถานะคุณชัดเจนขึ้นนะคะเพราะว่าไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ที่สวยมากเป็นไพ่สองถ้วยนะเพียงแต่ว่าตามลักษณะทรงดวงถึงแม้ว่าเขาจะให้สถานะแต่ก็อาจจะยังตกลงกันที่จะคบกันเงียบๆไปก่อนรู้กันแค่2คนหรือรู้กันแค่2คนกับเพื่อนสนิทบางคนเท่านั้นพอเป่าประกาศมากไม่ได้ดังนั้นมันมีโอกาสทีเดียวว่าเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันมีคนรอบข้างยุ่งวุ่นวายกับเขาเยอะนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาไม่พร้อมจะให้สถานะคุณแต่พอคิดว่าจะเสียคุณไปงั้นก็ให้สถานะและเพียงแต่ว่าขอให้รู้กันแค่คนในวงในก่อนเท่านั้นค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวของคุณและคนรักเนี่ยเป็นไพ่ที่เสียนะเป็นไพ่ของความรู้สึกหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจโดยเฉพาะทางฝั่งคุณเนี่ยมีความหึงหวงหวาดระแวงทางฝั่งเขาก็มีความรู้สึกหน่วงหน่วงความรักมันไม่ได้เต็มที่อย่างที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ไม่ได้เป็นดั่งใจ 100% แต่จะถามว่าหนักเสียแย่จนเกินไปไหมมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นมันหน่วงมากกว่าคือสุขก็สุขไม่เต็มที่แต่ทุกข์มันก็ไม่ได้ทุกข์อะไรขนาดนั้นพูดง่ายๆก็คือความรักความสัมพันธ์มันยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่แต่ก็ยังอยากจะไปต่อแต่คุณก็มีความกังวลกับความรักความสัมพันธ์อยู่เหมือนกันทีนี้ไพ่สองใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการอมพนำอยู่เหมือนกันก็คือไม่ค่อยพูดมีปัญหาแล้วไม่ยอมพูดกันมัวแต่อึมครึมสุดท้ายแล้วอาจจะอึดอัดจนทนไม่ไหวหรืออาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างเข้ามาทำให้ได้มีโอกาสหันหน้าเข้ามาคุยกันมีภาพไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงที่พุ่งเข้าหาและเป็นไพ่ของการเดินทางด้วยจึงอาจจะอ่านได้ว่ามีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้เดินทางร่วมกันแล้วทริปนั้นแหละเป็นทริปที่คุณได้คุยได้เปิดใจหรืออาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างให้ได้ทำร่วมกันแล้วกิจกรรมนั้นแหละที่ทำให้เปิดโอกาสให้คุณทั้งคู่กลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้นก่อนหน้านี้อาจจะมีการห่างเหินกันไปคือไม่ได้เลิกราไม่ได้หย่าร้างแต่ห่างเหินกันไปอยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่ไปหน่อยแต่กิจกรรมตรงนี้ที่พุ่งเข้าหาที่ปฏิเสธไม่ได้คุณทั้งคู่จะต้องทำร่วมกันอาจจะเป็นเรื่องการเดินทางร่วมกันด้วยครอบครัวเป็นคน request ว่าจะต้องเดินทางนะเราก็เลยจำเป็นต้องไปเดินทางร่วมกันหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องลูกที่ดูแลร่วมกันอยู่เป็นกิจกรรมที่ต้องไปทำร่วมกันพร้อมกับลูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่จะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้กลับมาคุยกันใหม่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีไพ่ใบนี้เป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นไพ่การเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยโดยเฉพาะไพ่ที่ตามมาก็ยังเป็นไพ่ที่ดีถึงแม้จะไม่ได้มีไพ่ถ้วยไพ่แห่งความหวานแหววโรแมนติกอะไรเกิดขึ้นเลยดังนั้นในการเปิดเผยความในใจในช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่เปิดเผยความในใจเพื่อจะไปสู่การที่จะมีความหวานแหววโรแมนติกกันมากขึ้นแต่เป็นการเปิดเผยความในใจเพื่อที่จะคุยเคลียร์ปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่ที่มันเคยไม่เข้าใจกันที่มันเคยไม่ communicate กันมันคุยกันแล้วมันได้รู้ว่าปัญหามันคืออะไรที่มันอึมครึมได้รู้ใจเขาได้รู้ใจเราพอรู้แล้วเนี่ยก็มีทัศนคติที่ดีด้วยกันทั้งคู่ที่อยากจะทำให้มันดีขึ้นพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยความสัมพันธ์มันจะมั่นคงขึ้นถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้หวานแหววโรแมนติกก็ตามแต่มันได้ไพ่ของความมั่นคงแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่ถ้าจะแก้ปัญหาอะไรเนี่ยมันเป็นการค่อยๆแก้เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการมองไปในไกลๆมองไปในระยะยาวเป็นเรื่องของการวางแผนระยะยาวแต่ไม่ได้เก่งไม่ได้เด่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดังนั้นถ้าเกิดว่าปัญหาที่คุณทั้งคู่มีกันอยู่มีกันมาแล้วไม่คุยไม่เคลียร์เนี่ยแล้วมันทำให้อึมครึมเนี่ยถ้าเป็นปัญหาเฉพาะหน้าเป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นใกล้ๆเนี่ยก็อาจจะยังแก้ไม่เก่งนักแต่เข้าใจแล้วเริ่มเข้าใจในแต่ละฝ่ายแล้วว่ามันมีปัญหานี้นะอยากให้แก้ไปทิศทางไหนเนี่ยเข้าใจแล้วนะแต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่เป็นมาเนิ่นนานแล้วมองไปในเบื้องหน้าในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รีบแก้ตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวในระยะยาวจะเป็นปัญหาเนี่ยอันนี้จะดี อันนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ดีแต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นปัญหาลักษณะไหนเดือนนี้เมื่อเปิดใจคุยเคลียร์กันอุปสรรคจะหมดไปมันจะมีความรู้สึกดีขึ้นค่ะ